เพื่อนๆ สามารถช้อปปิ้งที่หน้าสาขา Hoop Station ได้เลยนะคะ จะได้ดูสินค้าจริงๆ กันด้วยค่ะ ที่สาขาสยาม Discovery M Sphere แล้วก็ Central Westgate ค่ะ หรือถ้าไม่สะดวกสามารถช็อปออนไลน์ได้เลยค่ะ www.hoopstationth.com โค้ดส่วนลดในเดือนนี้นะคะ 23HAQO ค่ะ ใส่โค้ดส่วนลดทุกการสั่งซื้อนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้เราทั้งสองคนนะมีตุกันบิเน่ก็มีกับทุกคนเช่นเคยค่ะ เมื่อวานนี้นะคะมิเน่เราเห็นการต่อสัญญาของลูก้าดอนชิกไปแล้วค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นคิวของ deaaron Fox กันต่อเลยค่ะ ความหมายและรายละเอียดต่อสัญญานี้เป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาฟังกันค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะนึกถึงสินค้าบาสเกตบอลต้อง Hoop Station ค่ะ สามารถช้อปปิ้งง่ายๆออนไลน์ได้เลยนะคะ www.hoopstationth.com สำหรับสินค้าใหม่นะคะ ที่ยังขายเต็มราคาค่ะ เพื่อนๆใส่โค้ดส่วนลดของพวกเราไปได้เลยค่ะ 23HAQO ค่ะ ใส่โค้ดส่วนลดทุกการสั่งซื้อนะคะสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆเลยนะคะเพื่อนๆ เพียงแค่เพื่อนๆค่ะคลิกลิงก์ด้านข้างแล้วก็ช้อปปิ้งผ่าน Shopee นะคะ จะช้อปปิ้งลูกบาสบอลดิ้งหรือว่าสินค้าใดๆก็ได้ แค่นี้เพื่อนๆก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ ถ้าหากว่าใครยังไม่ได้กด subscribe อย่าลืมกด subscribe กันด้วยค่ะ เรามาดูรายละเอียดของสัญญาของ deaaron Fox กันก่อนเลยนะคะ เขาตกลงสัญญา 4 ปี 229 ล้านเหรียญเป็น max contract นะคะ อยู่กับ spurs ยาวๆไปจนปี 2030 เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะมิเด้สำหรับสัญญาของ deaaron Fox
ครับที่แอดมินตูนบอกว่าเป็นคิวของ deaaron Fox ต่อจากลูก้าเลย นั่นเป็นเพราะว่าเมื่อ 6 เดือนที่ผ่านมานะครับทั้ง 2 คนมีการเทรดช่วงกลางฤดูกาลเริ่มกันที่การเทรดช็อกก่อนนะครับของลูก้าดอนชิชมาอยู่ที่ LA Lakers แต่อันนั้นเนี่ยมันเป็นเพราะว่าตัวของลูก้าเขาไม่รู้ตัวว่าจะโดนเทรด แต่ในส่วนของ deaaron Fox ที่เทรดตามมาในวันรุ่งขึ้นถัดไปนะครับมันเป็นการเทรดที่ deaaron Fox เขาต้องการ เขาอยากจะมาอยู่กับ San Antonio Spurs ดังนั้นวันนี้พอมีสิทธิ์เจรจาต่อสัญญากับทางทีมได้ปุ๊บก็เรียบร้อยเลยครับ deaaron Fox เซ็นสัญญาทันที ถ้าในเวลานั้นไม่มีการเทรดของลูก้าเกิดขึ้นนะครับ การเทรดของ deaaron Fox น่าจะเป็นการเทรดที่ใหญ่ที่สุดในช่วงกลางฤดูกาลที่ผ่านมา การตกลงสัญญา 4 ปี 229 ล้านเหรียญในครั้งนี้ ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ได้ผิดคาดแต่อย่างใดนะครับมันเป็นเรื่องที่พวกเราก็ทราบกันดี แล้วก็พูดกันหลายต่อหลายครั้งแล้วว่ายังไงก็ต้องมีการต่อสัญญาอย่างแน่นอนทำไมอย่างนั้นเนี่ยไม่มีทางที่ San Antonio Spurs จะทุ่มสิทธิ์ดราฟต์รอบแรกนะครับหลายสิทธิ์เพื่อไปเอาตัว deaaron Fox เข้ามา และการที่ deaaron Fox ต้องการมาอยู่กับ San Antonio Spurs มันก็เหมือนเป็นการส่งสัญญาณบางอย่างนะครับทำให้พวกเขาทั้งสองฝ่ายต่างก็รู้ซึ่งกันและกันว่าน่าจะมีการต่อสัญญาฉบับนี้เกิดขึ้นอย่างแน่นอน และสัญญาฉบับนี้ทำให้ deaaron Fox นะครับกลายเป็นนักกีฬาที่รับสัญญามูลค่ามากที่สุดในประวัติศาสตร์ของ San Antonio Spurs แต่อันนี้เนี่ยไม่นานนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าหลังจากจบฤดูกาลหน้าที่จะถึงนี้จะเป็นคิวของ wemby บ้าง wemby จะจบฤดูกาลที่ 3 ของตัวเองแล้วก็จะมีสิทธิ์สัญญา ยังไงก็ต้องได้รับสัญญา Max Rookie Extension และก็มีสิทธิ์ที่จะกระโดดไปเป็น Super Max Rookie Extension อย่างแน่นอน ในฤดูกาลที่ผ่านมาที่ deaaron Fox เขาเทรดมาในช่วงกลางฤดูกาลนะครับมีโอกาสได้เล่นกับ wemby เพียงแค่ 5 เกมเท่านั้นเอง เนื่องจากตัวของ wemby มีปัญหาสุขภาพนะครับมีปัญหาลิ่มเลือดอุดตันบริเวณไหล่ก็เลยต้องปิดฤดูกาลแต่หัววัน และตัวของ deaaron Fox ก็เล่นกับ spurs ทั้งหมด 17 เกมนะครับก่อนที่จะเบรกฤดูกาลเช่นเดียวกันไปผ่าตัดรักษาอาการบาดเจ็บที่บริเวณเอ็นนิ้วก้อยซ้าย ตัวของ deaaron Fox มีผลงาน 19.7 แต้มนะครับกับ 6.8 แอสซิสต์นี่คือผลงานของตัวเขาช่วงสั้นๆกับ spurs ในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมา
ตั้งแต่ deaaron Fox นะคะเข้าลีกมาในปี 2017 ค่ะ เขาคือ 1 ใน 4 คนที่มีผลงานอย่างน้อย 10,000 แต้ม 3,000 แอสซิสต์นะคะ แล้วก็ขโมยไป 700 ครั้งค่ะ อีก 3 คนก็คือเจมส์ฮาร์เดน รัสเซลเวสต์บรูกแล้วก็นิโคลาโยคิช นี่ก็ไม่ธรรมดาเลยนะคะ
อย่างไรก็ตามนะครับด้วยปัญหาสุขภาพของ wemby อย่างที่บอก แล้วก็ตัวของ deaaron Fox ต้องผ่าตัดรักษาอาการบาดเจ็บ มันก็เลยทำให้ฤดูกาลที่ผ่านมา spurs มีผลงานชนะ 34 แพ้ 48 แต่พวกเขาโชคดีมากๆนะครับในช่วงการดราฟต์ได้หวยดราฟต์อันดับ
อืม
2 จริงๆแล้ว spurs เนี่ยถือว่ามีโอกาสเพียงแค่ 6%เท่านั้น
ค่ะ
ที่จะมีโอกาสคว้าหวยดราฟต์อันดับ 2 แต่สุดท้าย 6% spurs ได้จริงๆครับ ก็เลยทำให้ในช่วง 3 ฤดูกาลหลังสุด San antonio spurs มีการดราฟต์อยู่ในท็อป 5 ทั้งสิ้น เริ่มจาก 2023 นะครับ เป็นใครไปไม่ได้ครับ อันดับ 1 คือ wemby 2024 คือสเตฟานแคสเซิลและทั้ง 2 คนก็คว้า rookie ยอดเยี่ยมแห่งปี 2 ฤดูกาลติดเลย และในฤดูกาลนี้ก็เป็นดีแลนฮาร์เปอร์ดีแลนฮาร์เปอร์นี่คือลูกชายของรอนฮาร์เปอร์นะครับรอนฮาร์เปอร์คือแชมป์ NBA 5 สมัย กับชิคาโกบูล3กับเลเกอร์สอีก 2 แต่ว่าการมาของดีแลนฮาร์เปอร์ครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่เกินความคาดหมายของทั้ง spurs แล้วก็ของ deaaron Fox ด้วย ไม่มีใครคาดคิดหรอกครับว่าจะได้ดราฟต์อันดับ 2 แบบนี้ แม้ว่ามันจะทำให้backcourt ของ spurs ตอนนี้แน่นมากๆนะครับแต่ในอนาคตมันก็ยังคลุมเครือ เชื่อว่า 1 ใน 3 คนนี้เนี่ยน่าจะมีโอกาสหลุดจากทีมไป deaaron Fox กับดีแลนฮาร์เปอร์นะครับทั้ง 2 คนถือว่าเป็นคนที่ถนัดมือซ้าย เป็นคนที่ยิงซ้ายข้ามซ้ายอะไรลักษณะแบบนี้ ทั้ง 2 คนยังมีติดอยู่นิดนึงนะครับที่เหมือนกันอีกเรื่องหนึ่งก็คือการเล่นแบบ
อืม
off ball โดยเฉพาะจังหวะการยิงที่เรียกว่า catch and shoot จังหวะที่เพื่อนส่งมาและจับแล้วก็ยิง ทั้ง 2 คนมีการยิง 3 คะแนนในส่วนนี้เนี่ยอยู่ที่ระดับ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง deaaron Fox เนี่ยอยู่ที่ 35 ส่วนของดีแลนฮาร์เปอร์เราเห็นตัวอย่างใน Summer League นะครับยิง 8 เข้าแค่ 1 เท่านั้นเองในส่วนของ catch and shoot แต่ว่ามันเป็นตัวอย่างน้อยๆครับเราต้องมารอดูตอนเปิดฤดูกาลจุดนี้เนี่ยน่าสนใจถ้าเกิดสมมุติว่า spurs ใช้สเตฟอนแคสเซิลนะครับถือบอลแล้ว
อืม
2 คนนี้ต้องมาเล่นแบบ off ball การยิง 3 คะแนนที่ยังไม่ดีแบบนี้นะครับการ catch and shoot แบบนี้มันอาจจะมีผลทำให้ spacing ของ spurs ยังไม่ดีมากเท่าที่ควร
สำหรับสเตฟานแคสเซิลค่ะเขามีการยิง 3 อยู่ที่ 28.5%เท่านั้นเองนะคะ แม้ว่าค่าเฉลี่ยในการทำแต้มค่ะจะอยู่ที่ 14.7 แต้มต่อเกมนะคะ แล้วก็คว้ารางวัล rookie ยอดเยี่ยมแห่งปีค่ะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ในส่วนของการยิง 3 คะแนนเนี่ยก็ต้องพัฒนาขึ้นมาอีกค่ะเอมิเน่
ข้อดีของ spurs ที่มี deaaron Fox แล้วก็มีทั้งสเตฟานแคสเซิลแบบนี้นะครับ มันจะทำให้ตัวของดีแลนฮาร์เปอร์เนี่ยไม่ต้องเร่ง และทั้งทีมก็ไม่ต้องเร่งจังหวะในการพัฒนาตัวของดีแลนฮาร์เปอร์เอง ค่อยๆ ให้ตัวของดีแลนฮาร์เปอร์เนี่ยพัฒนาไปตามจังหวะของตัวเองนะครับ และถ้าเกิดสมมุติว่าเขาทำได้ การพัฒนาทุกอย่างเป็นไปตามอย่างที่ san antonio spurs เขาคาดหวัง อันนี้เนี่ยแหละครับค่อยไปคิดในอนาคต 2-3 ปีข้างหน้า แต่ถ้าสมมุติว่าดีแลนฮาร์เปอร์สามารถพัฒนาได้อย่างที่ทาง san antonio spurs เขาต้องการ ในช่วง 2-3 ปีข้างหน้านะครับอันนี้เนี่ยแหละทาง spurs อาจจะต้องพิจารณาต้องมีการตัดสินใจ ว่าจะเก็บคนใดคนหนึ่งไว้จะปล่อยใครไปหรือเปล่า อันนี้น่าสนใจมากๆนะครับ ซึ่งป่านนั้นเนี่ยสัญญาของ deaaron Fox ที่เซ็นในวันนี้เนี่ยมันก็ใกล้จะหมดลง ถ้าเกิดผลงานของ deaaron Fox ในเวลานั้นไม่ได้แย่มาก แล้วก็ไม่ได้มีการบาดเจ็บหนักอะไรใดๆรบกวนนะครับ สัญญาของ deaaron Fox ในเวลานั้นน่าจะมีมูลค่าในการเทรดด้วยเช่นเดียวกัน สไตล์การเล่นของ deaaron Fox นะครับทุกคนทราบกันดีว่าเขามีความเร็วเป็นจุดเด่น
ค่ะ อืม
เป็นจุดขายของตัวเองตั้งแต่ที่เข้ามาสู่ลีกเลย deaaron Fox เนี่ยมีคนลองทดสอบนะครับเขาเลี้ยงบอลเนี่ยวิ่งมีคนเลี้ยงบอลเนี่ยวิ่งเร็วกว่าคนที่ไม่มีบอลด้วยซ้ำไป นี่คือความเร็วของ deaaron Fox แต่ว่าความเร็วเหล่านี้เนี่ยมันจะค่อยๆ สวนทางกับอายุที่เพิ่มมากขึ้น พออายุมันเพิ่มมากขึ้นขามันจะหนักขึ้นเรื่อยๆ กระโดดก็จะต่ำลงวิ่งก็จะช้าลง อันนี้เป็นเรื่องปกติคนที่เล่นบาสอยู่จะเข้าใจ ช่วงธันวาคมปลายปีที่จะถึงนี้นะครับตัวของ deaaron Fox จะอายุ 28 ปีเต็ม ดังนั้นในช่วง 2-3 ฤดูกาลข้างหน้าไม่มีปัญหากับ deaaron Fox อย่างแน่นอน แต่หลังจากที่จบสัญญาฉบับนี้เนี่ยแหละครับตัวของ deaaron Fox จะมีอายุ 32 ปี พอ 32 ปีแล้วเนี่ยโอ้โหมันจะค่อยๆหนักขึ้นขามันจะค่อยๆหนักขึ้น เราเห็นตัวอย่างอดีตนักกีฬานะครับที่มีความเร็วไม่ว่าจะเป็นอย่างอเลนไอเวอร์สันจะเป็นอย่างรัสเซลเวสต์บรูกหรือว่าจะเป็นอย่างสตีฟแฟรนซิสนะครับน้องๆหลายๆคนอาจจะไม่ทันแต่ถ้าย้อนกลับไปสตีฟแฟรนซิสเนี่ยถือว่าเป็นขวัญใจของนักบาสหลายต่อหลายคน
ค่ะ
นักกีฬาที่พูดชื่อเหล่านี้นะครับมีความเร็วเป็นจุดขายเป็นจุดเด่น แต่พอความเร็วเริ่มตกลงมันจะมีผลกระทบกับการเล่นของตัวเขาอย่างชัดเจนมากๆเลย มันจะทำให้การเล่นของพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยยากขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นการตกลงสัญญาครั้งนี้นะครับสัญญาฉบับนี้ของ San Antonio Spurs กับ deaaron Fox ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า พวกเขาได้นักกีฬาระดับ All Star ระดับ All NBA เข้ามาแนะนำน้องๆในทีม เข้ามาเป็นผู้นำเข้ามาเป็นคนคอยให้โอกาสในการเล่นกับเพื่อนคนร่วมทีมคนอื่นๆนะครับสร้าง play ให้กับเพื่อนคนอื่นๆ เข้ามาทดแทนการที่ทางทีมเสียคริสพอลไปอยู่กับ LA Clippers แต่ส่วนตัวมองว่า deaaron Fox เนี่ยเหมาะกับ spurs ในระยะสั้น
ค่ะ อืม
ไม่ใช่ระยะยาว แต่ณเวลานี้เนี่ยถือว่าเหมาะเจาะและก็ลงตัวมากๆครับ
แบบนี้ก็ดีนะคะมิเน่สัญญาฉบับนี้ค่ะเหมือนกับเดิมพัน deaaron Fox เลยนะคะความสามารถการเล่นของเขาทั้งในแล้วก็นอกสนามค่ะตูนคิดว่า
ใช่
spurs ค่ะต้องการให้ deaaron Fox ยกระดับการเล่นของน้องๆทุกคนในทีมค่ะทีนี้ค่ะเราไปพูดถึงฤดูกาลที่จะถึงนี้กันดีกว่าความคาดหวังของ
ถูกต้อง
San Antonio Spurs เป็นอย่างไรบ้างคะ
แน่นอนครับ เพลย์ออฟสถานเดียว คือหลังจากฤดูกาลที่จะถึงนี้นะครับ
จริง อือฮึ
spurs เนี่ยจะต้องไม่ต่ำกว่าเพลย์ออฟนี่คือความคาดหวังของพวกเขา
ค่ะ
นี่คือเป้าหมายของพวกเขา มันจะต้องดีขึ้นเรื่อยๆ และเมื่อ deaaron Fox ตกลงสัญญาฉบับนี้นะครับ ยังไงก็สบายใจแน่นอน สัญญาฉบับนี้เนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ 57.2 ล้านเหรียญต่อปีนะครับ ที่เหลือค่อยไปคิดในเรื่องของอนาคต ทาง spurs กับทาง deaaron Fox มีหน้าที่ทำผลงานให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วก็มองเรื่องของการได้ดีแลนฮาร์เปอร์เข้ามาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่คลุมเครือก็จริงนะครับ
อือฮึ
มันเป็นเรื่องที่คาดไม่ถึง แต่มันเป็นเรื่องที่คาดไม่ถึงเชิงบวกอะ คือเอาเข้ามามันเป็นนักกีฬาที่ดีดีแลนฮาร์เปอร์เป็นนักกีฬาที่ดี
ค่ะ
เข้ามาผสมผสานแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน ในฤดูกาลที่จะถึงนี้ถือว่าเป็นฤดูกาลเต็มฤดูกาลแรกของ deaaron Fox กับ wemby เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทั้งสองคนนี้จะมีผลงานเป็นยังไง ตามข่าวทั้งสองคนเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในและก็นอกสนาม
อืม
happy ในการเล่นร่วมกัน ความเร็วในการทะลวง โจมตีเข้าไปทำแต้มของ deaaron Fox เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับ wemby มากๆ และการที่ยิง 3 คะแนนของ wemby เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ให้กับ deaaron Fox ด้วย มันกลายเป็นอะไรที่มันลงตัวมากๆ แล้วเพื่อนๆลองดูนะครับ สมมุติว่า fox ลุยเข้าไป แล้วดีดออกมาให้ wemby wemby ก็ยิงได้ พอ wemby ออกไปอยู่ข้างนอกปุ๊บเนี่ยผู้เล่นทีมตรงข้ามผู้เล่นตัวใหญ่ของทีมตรงข้ามก็ต้องตามออกมาประกบ มันก็จะทำให้โซนของทีมตรงข้ามเปิด คนอื่นๆ ไม่ใช่แต่deaaron Fox คนเดียวนะครับ คนอื่นๆเนี่ยก็มีโอกาสที่จะทะลวงวงในทำแต้มวงในได้เพิ่มมากขึ้น หรือว่าจะเป็นการ set play pick and roll หรือว่าจะเป็น pick and pop นะครับ wemby กับ fox เนี่ยทำได้อย่างสบายๆ เพราะว่าตัวของ wemby เนี่ยยิงได้ทุกระยะ ไม่ว่าจะเป็นระยะกลางระยะ 3 คะแนน หรือว่าจะเป็นการไหลเข้าไปวงในโจมตีป่าขวงยัดห่วงอะไรก็แล้วแต่ ตัวของ deaaron Fox เองเนี่ยเป็นคนที่พยายามเล่นเกมรับนะครับแม้ว่าเขาจะไม่ได้มีการเล่นเกมรับที่โดดเด่นมากมายขนาดนั้น แต่ก็ไม่ใช่ว่าผ่านกันง่ายๆ ยังเป็นคนที่คอยกดดันคนถือบอลทีมตรงข้ามได้ดีในระดับหนึ่ง ไม่อย่างนั้นไม่สามารถขโมยได้ถึงระดับอย่างน้อย 700 ครั้งอย่างแน่นอน และการที่ spurs มี wemby อยู่วงในปักหลักอยู่ป่าข่วงแบบนี้นะครับ มันยิ่งทำให้ผู้เล่นทุกคนของ spurs เนี่ยสบายใจ มันเหมือนมันมีคนคอยระวังหลังอะ
ค่ะ
เวลาเราเล่นเกมรับเนี่ยเราก็พะวงจังหวะการยิงอย่างเดียว คนที่ป้องกันวงนอกเนี่ยป้องกันระวังเรื่องการยิง ถ้าเกิดสมมุติว่าประกบติดมากๆเนี่ยมักจะโดนข้ามถูกไหมฮะ
อือฮึ
แต่พอโดนข้ามเข้ามาเนี่ยปล่อยให้ข้ามเข้าไป เพราะว่าถ้าเกิดโดนข้ามหลุดเข้าไปก็ยังคงมี
อือฮึ
wemby คอยรอรับปากห่วงอยู่ สบายๆแน่นอนครับ มันยิ่งทำให้การเล่นเกมรับของ spurs ดีขึ้นตามลำดับ และเพื่อนๆลองคิดดูนะ สมมุติว่าผู้เล่นทีมตรงข้ามเขาพลาด เจอ wemby เข้าไปกดดันแล้ววางปากห่วง หรือว่ายิงปากห่วงแล้วพลาดเนี่ย wemby rebound สบายๆแล้วพอ
อืม
rebound ปุ๊บเนี่ยโยนเร็วเล่นเกมสวนกลับเร็วก็สบายอีกเพราะว่ามีdeaaron Fox ที่มีความเร็วสูงอยู่แล้ว โจมตีสวนกลับเร็วสบายๆ
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่จะตามมาตามลำดับมากๆเลยครับ
แล้วตุนว่านะคะย้อนกลับไปตอนที่ Fox อยู่กับ Sacramento Kings อะค่ะเขาได้เล่นร่วมกับโดเมนทัสซาโบนิสการที่ Fox ได้เล่นร่วมกับผู้เล่นตัวใหญ่แบบนั้นทำให้เขาเข้าใจการเล่นกับผู้เล่นตัวใหญ่มากยิ่งขึ้นค่ะไม่ว่าจะเป็นการ
อืม อืม
pick and roll นะคะหรือว่าอะไรอย่างอื่นอีกมากมายแล้วได้มาเล่นร่วมกับ wemby อีกนะโอ้โหตุนว่าลงตัวมากเลยค่ะ
มากๆครับ และเพื่อนๆอย่าลืมนะครับ ว่า San Antonio Spurs มีสิทธิ์ draft รอบแรกอีกกว่า 9 สิทธิ์ มีสิทธิ์ draft รอบ 2 ไม่ต่ำกว่า 15 สิทธิ์
จะเยอะไปไหนเนี่ย
เพียบไปหมดเลย ถ้าเกิดในอนาคตเนี่ยเขาอยากจะเอาสิทธิ์
อ่าฮะ
draft เหล่านี้เนี่ยยำไปรวมกับผู้เล่นในทีม แล้วก็ไปดึงเอานักกีฬาที่มีประสบการณ์สูงๆ เอาเข้ามาเสริมทีม ยิ่งสร้างความน่ากลัวให้กับ spurs มาก คล้ายๆกับ OKC Thunder เลย ดังนั้นในการเซ็นสัญญาครั้งนี้ของ deaaron Fox นะครับ ยังไงก็เป็นเกรด A อย่างแน่นอนเป็นไปตามคาด และก็มีผลกับทีมที่ดีมากๆ
ค่ะ
และในอนาคตค่อยว่ากันอย่างที่บอก
พวกเราเคยรายงานถึงโปรเจกต์ Marvel นะคะ โครงการพัฒนาเมืองที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของเมือง san antonio ค่ะ ในปี 2032 กับ 2033 พวกเขาจะย้ายสนามใหม่ค่ะ ในเวลานั้นนะคะ wemby เนี่ยก็อายุประมาณ 28-29 ตอนนั้นตุมบอกเลยค่ะว่าพวกเขามีโอกาสที่จะคว้าแชมป์รับสนามใหม่ แต่พอมาแล้วมาฟังวันนี้แล้วค่ะ กว่าจะถึงตอนนั้นเนี่ยอีกต้อง 6-7 ปีนะคะ มีโอกาสที่จะคว้าแชมป์ก่อนที่จะย้ายสนามใหม่ด้วยซ้ำไปค่ะแอมิเน่เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆการเซ็นสัญญาของ
จริง
deaaron Fox กับ San Antonio Spurs เพื่อนๆคิดอย่างไรบ้าง คอมเมนต์มาคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่างค่ะ ท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆอย่าลืม subscribe นะคะ ที่โลโก้ 23 Mania ตรงกลางได้เลยค่ะ เพราะ NBA คือทีเด็ดของพวกเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ